ไม่สวัสดีหรอก
ทำไม
สวัสดี
<laughs> เออสวัสดีดิ นี่วันนี้เราให้พี่บอย test รถดูก่อนว่า มันต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง น่าจะ พี่บอยว่าเปลี่ยนคันใหม่ใช่ไหม
บอกซื้อรถสูบได้แล้วพี่บอยบอก
<laughs> ไม่เอาเราเอาเด็กน้อยก่อนนี่โหดู โอ้โหมันเด้งเกินไปหรือเปล่า มันน่าจะต้องมี rebound อีกหน่อยอ่ะมันเด้งแบบดึงดึงเป็นสปริงเลยอ่ะ พี่บอยบอกว่าขายทิ้งครับ <laughs> ซื้อมาทำไม
เป็นไงพี่
สรุปว่าขายทิ้งครับ
ถ้าเราแต่งเครื่องก็
ก็โอเคกว่านี้
โอเคกว่านี้แต่อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่อันนี้มันก็ได้ผ่อนด้วยเนาะสบายสบาย
รถสูบมันผ่อนไม่ไล่ <laughs> อันนี้ยังผ่อนอยู่เลย
อยู่ได้อยู่
ก็แต่ก็น่าจะต้องเซ็ตหลายๆอย่าง โช้คเชิร์กอะครับ
ถ้า
นุ่มไหมพี่บอยว่านุ่มไปไหม
นุ่มถ้าขี่เข้าป่าไม่นุ่มนะแต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่ขนาดนี้
อ๋อมันอ่อนไปอันนั้นก็เล่นไปก่อนเดี๋ยว สูตรค่อยว่ากัน <laughs> เอาให้ชินก่อน ดินแข็งเวอร์อะ <laughs> ดินโคตรแข็งเลยอะ ปัดง่ายนะ มันต้องเปลี่ยนยางช่วยไหมพี่
ก็มีส่วนเยอะนะ
มันปัดเลยอันนี้มันแบบจะสไลด์อย่างเดียวเลย
ยางก็มีส่วน
อันนี้มันยางเดิม
แล้วก็คันเกียร์ก็
เหมือนจะต่ำไปปะ
ใช่ใช่เพราะว่า
ใช่ไหมมันเข้าไม่ได้ <laughs> ผมเข้าไม่ได้ผมใช้ปลายรองเท้าอ่ะ โอ้อย่างนุ่ม นุ่มเกินใส่เกียร์อย่างลำบากอ่ะ โหยางลอยโอ้ยตรงนี้ดินยังแข็ง โหเนินขาดใจเย็นนะ <laughs> เรา ไม่ไหวเก่งจัด เก่งมือจ้ะ
หน่อย เส้นละ2,000 กว่าบาทเนี่ย
ยางแพง
หน้าหลังเลย
อ๋อนี่อันนี้
คันน่ะไม่ใช้อ่ะ
กว้างกว่า
เออโดยเฉพาะเลยเนี่ยสำหรับดินแบบขี่ไปขี่มามันจะมีทรายนั่นน่ะใช่เออเนี่ยสำหรับเนี่ยโดยเฉพาะเลย อย่างตอนนี้อ่ะ
โอ้โห
ลองขี่รถมันดูดิ รับรอง
ติด
ไม่มีเป๋
<laughs> ไม่พี่เป๋
แลกกันขับ
นี่
มา ตาม
<laughs> อันนี้นั่งท้ายช่วย
จังหวะที่นิ่งแล้วคิดว่าจะยกอ่ะต้องเร่งเยอะกว่านี้หน่อยนึง
เยอะกว่านี้
ต้องเร่งเยอะกว่านี้นั่น
ขึ้นแล้วอ่ะ
ทำไปทำมา
เสียว <laughs> เดี๋ยวจะหงายแล้วเนาะ วันนี้เราต้องหงายกันหรือเปล่า <laughs> ฮะ วันนี้เราต้องหงายกันหรือเปล่า
ยากหน่อยเพราะดินมันกุยแล้ว
อ๋อเอาที่เรียบๆใช่ไหม
พอเรายกจนแบบรู้จังหวะแล้วอ่ะเราก็จะกล้าแบบเร่งคันเร่งให้มันยาวไป
อืม
เรื่อยๆไง
อ่า
ครั้งแรกก็จะกลัว
เอ๊ะ ได้นะได้แล้วนะ <laughs> เขาเปลี่ยนสเตอร์น่าจะขึ้นง่ายกว่านี้ใช่ไหม
เปลี่ยนยางอ่ะ
ยางด้วยอ๋อยางมันไม่ตะกุย ไอเนี่ยออกตัวได้ออกทิ้งเลย อ่า
เสียว่า
โอ้ถ้าตีลังกาเลยนะเมื่อกี้ <laughs> รอบยังไม่ได้แล้วเห็นเขามีอะไรพี่บอยอีก เขาเรียกอะไรกันล้อหน้าลอยแต่ออกเต็มอ่ะ
อ๋อ
ผมเห็นเขาขายอยู่
ใช่
มันจะเป็นตัวรัดอะไรสักอย่าง
ใช่เป็นล็อกมัน
คือมันกันได้เลยเหรอมันยังไงก็ไม่ลอยเลยเหรอ ผม
คือเหมือนสมมติโช้คมันอยู่ปกติอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับ
แล้วตัวหนึ่งอ่ะมันจะรัดไว้ตรงที่กาดโช้ค
อ่า
ตัวเดือยมันอะ
ครับ
แล้วตัวรัดจะอยู่อย่างนี้ พอเรากดมันก็ต้องมีคนช่วยให้กดโช้คลงมันก็จะรัดเหมือนมันทำกดหน้าลงแค่นั้นแหละพอ
อ๋อ
มันก็จะดีดออกแล้ว
อืม
ก็ช่วยได้
<laughs> เออพอเบิ้ลแล้วมันง่ายขึ้นนะ มันเหมือนรอบมันถึง <laughs> มันตดนี่มันดีไหมเนี่ย <laughs> โอเคครับวันนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้ครับก็มาสนุกสนุก มาเอาเทคนิคใหม่ๆมาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวไปฝึกกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ เหนื่อยเดี๋ยวไปเอาของกัน ไปครับวันนี้เราก็ลาไปก่อนครับสวัสดีแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม ฝุ่นเต็มไปหมด <laughs>